ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศหนองน้ำ แดด แดด มื้อนี้แดดแอมแซม แดดคักอีหลี แอมแซมพี่น้อง มื้อนี้แดดดี เลาะป่า แดดออกแอมแซมแล้ว แดดแอมแซม เริ่มสิอุ่นแล้วพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาหาเก็บผักฟันสิงโตอีกคือเก่าพี่น้อง อีกป่าหนึ่งจ้ะ ว่าสิเอาไปแกงอ่อม ว่าซั่น คิดอยากแหม ตั้งแต่คลิปก่อนๆ พุ้นก็บ่ได้มาเก็บอีกจักเทื่อ <laughs> จนขึ้นยาวแล้วเด้นี่ งาม ผักฟันสิงโต เหี่ยเดียนยังย่านขี้กระเดียน เก็บกองไว้ซะก่อนพี่น้อง มันพอแล้วจั่งมานำเก็บเอา งามคัก ถืกฝน <laughs> จักหน่อยดอกเพิ่นขึ้น <laughs> ดอกขึ้นก็บ่ได้ตัดจั่งซี้แล้วนี่ ดอกเพิ่นขึ้น ไปแกงอ่อม คิดอยาก โดนแล้วบ่ได้กิน งามๆ พี่น้องจ้า แกงอ่อม นี่บ่ กินแล้วติดใจ โอ๊ย ได้แต่ใบก็บ่เป็นอีหยังจ้ะ ไม่เป็นไร ตัดไปเรื่อยๆ บ่เอาหลายดอก มื้อนั้นเอาหลายหลาย กินอยู่ 3 มื้อ ซั่วสิเบิด ลวกกินตัดไปแล้ว บ่แม่นว่าสิเอาไปถิ่มไปซุ่มพี่น้องจ้ะ ตัดไปแล้วก็ต้องไปกินเพิ่น ผักออกตามธรรมชาติเนาะ งาม เดี๋ยวจะมาตามเก็บเอาพี่น้อง ตัดไว้ ตัดไว้ ป่าที่ไปเก็บมื้อนั้นน่ะ อันเพิ่นนั่น ยาวเหรอ จะบ่ไปเอา แก่นบ่แซ่บพี่น้อง ถ้าแก่เหรอ งาม ไปแกงอ่อมไปลวกกินคือเก่านั่นแหละพี่น้องจ๋า เท่านั้นตั๊วเนาะ คนอีสานเฮากินก็เลย ก็มีแต่แกงแต่อ่อม แต่ลวกแค่นั้นล่ะ จะไปเฮ็ดหยัง แกงอ่อม โอ้ย ขึ้นงามคักพี่น้องจ๋า มื้อนี้บ่ได้ตั้งกล้อง มันเป็นเนินแหมพี่น้องจ๋า มันเป็นเนินๆ จั่งใดบุล่ะ มันบ่เป็นตาตั้ง มันลม ตัด พุ้นน่ะ งามจ้ะ งามคัก เดี๋ยวมาตามเก็บเอาพี่น้อง ตัด ตัด ตัดไว้ อ่อนซ้อน <laughs> สิล่ะพี่น้องจ๋า คนอีสานเฮาเนาะ มาอยู่ต่างแดน หากินผักป่าผักดงไปซั่นละ ตามฤดูกาล กินผักป่าผักดง ไป ลวกกินก็ได้พี่น้อง จิ้มน้ำพริกก็แซ่บ แกงอ่อม โอ้ย ป่านี่ใกล้ทาง ว่าสิบ่เอาหลาย เก็บไปเรื่อยๆ พี่น้อง เพิ่นก็ล้างดีๆ เดี๋ยวจั่งมาตามเก็บเอา บ่แม่นว่าตัดถิ่มเด้อพี่น้องจ๋า <laughs> อย่าเข้าใจผิดเด้อจ้ะ ตัดกองไว้ ตัดกองไว้ก็ เฮาจั่งมาตามเก็บเอา กินแต่ผักป่าช่วงนี้พี่น้องจ๋า นี่ก็สิพอแล้วล่ะพี่น้อง ได้หลายเติบแล้ว ก็สิไปพาไปต่อผักอันนั่นอีกจักหน่อย ไปต้าไปเก็บเอาผักอันนั้นอีกจักหน่อยนี่ งามแหม งามเลย กอนี้ก็งามพี่น้อง เอาก่อน มาสิไปเก็บเอาผักอันนั้นจักหน่อยแล้วก็สิกลับบ้านแล้วจ้ะ งามคัก อันนี้หมุนป่าคักพี่น้องจ้า บัดนี้ ผักหนอก เก็บเอาผักหนอกต่อพี่น้อง ไปกินกับตำบักหุ่ง โอ้ งามคัก เก็บเอาผักหนอกต่อจักหน่อย เก็บเอาอยู่มุมนี่ก็พอแล้วพี่น้องจ้า อยู่ดอนนี่ก็พอแล้วจ้ะ พอได้ไปกินกับตำบักหุ่ง อันนั้นก็สิไปแกงอ่อม งามคัก เดี๋ยวไปเก็บเอาอยู่แก่นั้นก่อนจักหน่อย งามงาม คนละป่าเด้พี่น้อง ป่านี่กับป่าที่ว่าเคยไปเก็บหั้นคนละป่าจ้ะ คนละหม่อง คนละหม่อง ใกล้สิพอแล้วพี่น้อง เด้พี่น้องดอกเพิ่นนะ เด้ ดอกเพิ่นจะเป็นจั่งซี้ล่ะนี่ เพิ่นขึ้นดอกแล้วเห็นบ่ ดอกเพิ่นจะเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ ดอกเพิ่น ถ้าขึ้นดอกแล้วสิบ่กิน สิบ่เก็บพี่น้อง เพิ่นสิเป็นจั่งซี้ล่ะดอกเพิ่น ดอกเหลืองๆ นี่ดอกใหญ่ เป็นดอกเพิ่นที่เพิ่นบานแล้วนี่ สิเป็นจั่งซี้ดอกเพิ่น นี่คือดอกเพิ่นบานแล้วจ้ะ เพิ่นสิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ตรงนี้ยังอ่อนๆอยู่ เก็บได้จ้ะ เก็บได้ เก็บกินกับตำบักหุ่ง แม่มักเด้ ผักป่า ผักปลอดสารพิษพี่น้อง กับตำบักหุ่ง นี่พี่น้องจ๋า ดอกเพิ่นน่ะ เป็นดอกจั่งซี้แหละจ้ะ เกิดดอกแล้วนี่บ่เก็บจ้ะนี่ เกิดดอกแล้ว เนี่ย ดอกผักหนอกฝรั่งเป็นจั่งซี้แหละจ้ะ เพิ่นเป็นดอกแล้วจ้ะ ดอกเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ล่ะ ดอก นี่ดอกเพิ่นนะ สิบ่เก็บจ้ะ เพิ่นเป็นดอกแล้ว ไปหาหม่องที่ว่าบ่เป็นดอก นี่ก็ดอก ดอกแล้วมันแก่แล้วบ่อยากกินนะจ๊ะ ไปหาดอกหม่องที่ยังบ่เกิดดอกนะจ๊ะ นี่เพิ่นเป็นดอก ดอกผักหนอกเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ ไปหาเบิ่งจักหน่อย เอาจักหน่อยก็สิพอแล้วจ้ะ สิบ่เป็นดอกเนาะ ผักหนอก เป็นดอกแล้วพี่น้องจ๋า ก็สิเก็บบ่ได้ดอก ป่านี่มันเป็นดอกแล้วพี่น้อง จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก็เด้อพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า เพราะว่าเก็บบ่ได้แล้วค่ะ แถวนี้เป็นดอกเบิด เก็บผักหนอกพี่น้องคะพุ้นนะ แต่ว่าออกดอกแล้วพุ้นงามงามมึงนะ ผักหนอกไทยเบิ่ง สิไปเก็บเบิ่งอันบ่องที่ว่ายังบ่ออกดอกแหม ออกดอกแล้วบ่อยากเก็บนะพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งซื่อจ้ะพุ้นนะ ดอกเพิ่นขึ้นแล้วนะ ป่านี่ มาเก็บผักหนอกมื้อนี้จ้ะ แต่เพิ่นออกดอกแล้วเนาะ ก็เลยบ่อยากเก็บแหม สิไปหาเก็บป่าใหม่ แต่ว่าถ่ายให้เบิ่งซื่อๆจ้ะ อ่อนซ้อนเนาะ โอ้ย พุ้นนะ งามคักงามแน่จ้ะ งามคักงามแน่ มีแต่ผักหนอกพี่น้องหมู่นี้นะ แม่นเบิดแถวนี้ ผักหนอก งามคักงามแน่จ้ะ